ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม AQWorlds เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดก้าก็จะพามาทำในส่วนของ Mysterious Egg กันนะครับผมเป็นไข่ปริศนานั่นเองนะ ขั้นแรกนะครับเรามาที่ Dragon Ball นะครับโครงกระดูกมังกรนะครับกระดูกมังกรนั่นเองนะจะเห็นว่าสัญลักษณ์ด้านบนของกล่องเนี่ยจะมีรูปหัวมังกรนะกดจิ้มเข้าไปนะครับก็จะมี quest ขึ้นขึ้น quest ขึ้นขึ้นมานะครับจากนั้นกดไปที่ accept รับ quest ไปนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จอยตามแอดเก้าได้เลยนะครับ โดยในครั้งนี้นะครับแอดเก้าจะมีเพื่อนไปด้วยนะครับผมเนื่องจากถ้าซึ่งมันมันทำ quest นะครับผมถึงจะสามารถไปหาบอสได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถกด to เพื่อนได้นะครับผมแต่ในส่วนของเงื่อนไขแรกกันนะครับในส่วนของกุญแจดอกที่หนึ่งครับข้างบนเลยแต่ตัว P อันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องนี่คือเพื่อนเรามาแล้วนะครับเราก็ตีเพื่อนก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนเราจะเป็นคนพาไปหาบอสนะเพราะเพื่อนทำเนื้อเรื่องบอสเสร็จแล้วนะครับนะจะตัดโอเคเรา go to เพื่อนไปเลยแล้วกันนะปุ๊บเข้ามาเนี่ยตีมังกรตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะหากุญแจตัว P นะครับข้างบนมันจะขึ้นว่า quest ยังไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าเรา go to เพื่อนมานะครับผมถ้าเราทำเนื้อเรื่องเสร็จแล้วมันจะไม่มีข้างบนขึ้นอย่างนี้นะครับต่อไปเราก็โจมตี monster ได้เลยนะครับติ้งนะครับก็อย่างว่านะครับมันไม่ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องตีจนกว่าจะ drop นะครับผมประมาณนั้นนะโอเคมาดูในส่วนของอันที่สองแล้วกันนะครับกุญแจดอกที่สองนะครับผมโดยกุญแจนะครับทั้งหมดใช้เจ็ดดอกนะครับผมเป็นเหมือนเจ็ดมังกรนะเพิ่มเข้าไปนะครับดอกที่สองคือจอยมาที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไว้นะครับสามารถตีตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะตีตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับไอ้เก้าหรือจะตีตัวนี้แล้วกันเรียบร้อยครับกุญแจไม่ drop อีกเหมือนเช่นเคยนะมาดูบทดอกที่สามกันเลยดีกว่านะครับดอกที่สามตีตัวไหนเอ่ยให้เพื่อนเอาไปเลยแล้วกันเนาะกุญแจดอกที่สามนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะที่ map นี้เลยนะครับเข้าไปนะครับตี monster ตัวนี้นะตีมังกรสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ไม่ drop อีกเช่นเคยนะเพราะมันสุ่ม drop เนาะมามาดูในส่วนของตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับกุญแจดอกที่สี่นะครับจะไปที่นี่เลยนะสล็อตเลยนะครับซึ่งจะเข้าไปข้างในนั้นนะครับเราจะตายแน่นอนนะครับเพราะเราไม่มีสูตรนะครับการที่เรามาข้างในนี้ก็ต้องมีสูตรนะครับสูตรคือตรงนี้เลยนะโดยการกดตรงนี้นะครับอ่ากดรับเอ่อกดรับสูตรตรงนี้นะครับมีชุดสูตรตรงเนี้ยจะเป็นสูตรกันแก๊สพิษนะครับกันสารเคมีนะครับผมเสร็จปุ๊บแล้วก็มาส่ง quest นะครับปุ๊บเข้าไปนะ ถ้าเราไม่มีชุดกันสารเคมีเนี่ย เราเดินมาตรงนี้เนี่ย เราเราจะตายนะครับ อาจากนั้นเรากด go to เพื่อนไปนะครับ โอเคเนาะ สำหรับคนที่ทำในเรื่องแล้วนะครับ ก็เดินไปเลยหาบอสเลยก็ได้นะครับผม ที่ไม่ได้ทำในเรื่องนะครับ ก็ต้อง เนี่ย ก็ต้องใส่สูตรแล้วก็ go to เพื่อนเอา เพื่อนที่ทำในเรื่องเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งมันก็สุ่ม drop เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ไม่ drop เหมือนเดิม โอเค เราไปดูในส่วนของอันที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับ อันที่ห้านะครับ จอยไปที่ lust นะครับผม จากนั้นนะ go to เพื่อนเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็คือตีตัวนี้นะครับผม มังกรตัวนี้เลยนะ นี่เลย โอเคครับ ก็จะตีตัวนี้นะครับ ก็ตีเรื่อยๆจนกว่าจะ drop เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอันที่หกกันเลยดีกว่านะครับ โดยในส่วนของอันที่หกนั้น เพื่อนในเก้า go to ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ทำในเรื่องนะครับ ถ้าไม่ทำในเรื่องเนี่ย ไอ้ส่วนอันที่หกเนี่ยมันต้องทำในเรื่องนะ ถ้าคนที่ไม่ทำในเรื่องมันจะขึ้นจอดำๆนะครับ แล้วมันบอกว่าให้เราทำในเรื่องก่อนนะครับ อย่างไอ้เก้าเนี่ยก็ทำในเรื่องเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะ เพราะชั้นสองชั้นสามสี่ยังล็อกอยู่นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำอันนี้นะ เดี๋ยวทำพร้อมกันกับแอดการ์ได้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็ไปเร็วๆนะครับ ซิง อ่า เราไปที่บอสกันได้แล้วนะครับ นี่ โอเคครับ มาสู่ในเรื่องหลักของเราต่อนะครับ รับ quest ก่อนนะครับ ไหนๆก็ตีแล้วก็รับ quest ไปด้วยเลยละกัน ส่ง quest ทั้งคู่เลยแล้วกันเนาะ เนี่ย นะครับ ก็ในส่วนของกุญแจดอกที่หกนะครับ ตัวของ Envy นะครับผม ตีมังกรที่ชื่อว่า Maloth นะครับผม มาลอตโอเค ก็ในส่วนของกุญแจเราก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ สรุปคือตีเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ย เอ้ย หกตัวเนี่ย ยังไม่ได้สักกุญแจเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้เราเคยทำ quest ไปแล้วนะครับ เคยทำเนื้อเรื่องไปแล้ว ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปแล้วนะ ก็ใครที่มาไม่ได้นะครับ ก็ทำ quest ตามคลิปนั้นได้เลยนะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้นะครับ ไว้ใน description แล้วกันเนาะ ก็ไปดูนะ หรือว่า หรือว่าจะ go to เพื่อนที่ทำแล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้เนาะ เรียบร้อยครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ กับตัวของกุญแจทั้งเจ็ดดอกนะครับ ตีจนกว่าจะ drop นะ เพราะว่าไอ้เก้าตีมาเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ย ตีตัวละครั้งเนี่ยไม่ drop เลยสักกุญแจเดียวนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะ เพราะต้องตีหลายรอบหน่อยนะครับกว่าจะ drop กุญแจนะครับ เมื่อ drop ครบแล้วนะครับ เราก็เอาไปส่ง quest นะครับ แล้วเราจะได้ตัวของ มันสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาชิ้นไหนนะ ใช่ เราก็เลือกในส่วนของไข่นะ ถ้าใครอยากได้ไข่ก็เลือกไข่เป็น Mystery Egg ไปนะครับผม ถ้าอยากได้เป็นตัวของชิ้นส่วนหรือว่าชุดอื่นๆนะครับ ก็เลือกได้เลยนะ ได้แค่หนึ่งอย่างนะครับ เลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ ในจากทั้งหมดนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ quest ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ก็ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งๆด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนใครนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Kun koye pak sopan halo nilar mai. Bos tetri tau rai kor mai chana. Meti item gak gak chai. Higir tum newar ruang. Teram ngern mai pen. Pan halo ni ja mot pai. Peang kun gum ngern marti. ADMINKAO store. Bolikan. Kep level. Farm item. Prot newar ruang. Teram ngern. Ti bos. Pre-order code. Kob Wong John. Doi et kau lea tim ngaan rai mar rahyar. Jalor arayu marloi te ADMINKAO store. Bolikan tuk radap fatub jai.